คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ อันนี้เป็นแผ่นเดิมครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนอาจจะ เกริ่นมาอย่างนี้ทุกทุกทุกสูตรนะเพราะมันเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่อาจารย์จะต้องเอาแผ่นนี้มาเกริ่นนำทุกเกริ่นนำทุกคลิปนะสี่ห้าคลิปเนี่ยจะต้องมีเกริ่นนำแบบเนี้ยทุกคลิปนะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจบางพวกบางคนไม่ได้ดูทุกคลิปบางคนดูบางบางคลิปจะได้เข้าใจนะครับนะครับก็รบกวนหน่อยประชาสัมพันธ์บ่อยๆก็ดีครับเพราะมันทำสูตรเข้า <laughs> ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งเรากำลังจะแตกสูตรย่อยนะ เอาสูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ศูนย์สี่เนี่ยสองตัวบนตรงๆเนี่ยนี่สี่ศูนย์เลขล่างนะศูนย์สี่เลขบนสองตัวบนตรงนะสี่ศูนย์สี่เนี่ยสูตรหลักร้อยบนหลักสิบบนหลักหน่วยบนเนี่ยที่เข้าสี่ศูนย์สี่เนี่ย มาคำนวณต่อเนื่องในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนอันนี้คือแผ่นที่เรารวบรวมสรุปที่มันเข้ามางวดที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลักสิบบนร้อยบนทำคลิปลงไปแล้วนะ สิบบน คำนวณได้เลขศูนย์สี่ห้านี่แหละมันออกสี่ศูนย์สี่นะเลขศูนย์เนี่ยเป็นตัวที่เข้าตำแหน่งสิบบน ถูกต้องสิบบนเนี่ยเลขศูนย์ ทีนี้ไปดูกันว่าคำนวณได้มาอย่างไงแล้วงวดต่อไปจะคำนวณได้เลขอะไร สิบบนครับหนึ่งพฤศจิกายนนี่สองดาวนะ ไม่ใช่หนึ่งดาวเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ สูตรอื่นนี่หนึ่งดาวนะ เออสูตรนี้สองดาวเพราะฉะนั้นงวดต่อไปก็จะเป็นสามดาวแล้วทีนี้ อยู่กับเรามาเดือนครึ่งเลยนะ ทำสูตรปักหลักนี่เข้านี่มันยากเหมือนกันนะที่จะเข้าต่อเนื่องกันแบบนี้นะครับแต่ก็ลองดูครับสูตรนี้สวยงามเลยล่ะเป็นสูตรพระเอกโดยหลักในตำแหน่งชุดบน งวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนได้ไปแล้วสองดาวแปดงวดสถิตินะครับ ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่ครั้งที่สองไอ้นี่ครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่สองหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองแล้วไปบวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ แปด สอง สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ เดินหน้าศูนย์ได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ศูนย์สี่ห้า นะครับงวดหนึ่งพฤศจิกายนออกสี่ศูนย์สี่ ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ ศูนย์เข้าสิบบนตามที่เราเฟ้นหาถูกต้อง เดี๋ยวงวดต่อไปเราก็จะต้องเป็นเท่าไหร่ครับสิบบน สามดาวเลยทีนี้เอาละสถิติเป็นเก้างวดสิบหกพฤศจิกายนจะได้เป็นเลขอะไร หลักหมื่นบวกกันสองครั้งถูกไหมครับ บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกศูนย์ สี่หนึ่งคงที่เอาเดี๋ยวจะคำนวณด้วยกันเดี๋ยวจะย้อนสถิติให้ดูก่อนครบเก้างวดเป็นยังไง นี่เป็นอย่างนี้นะ แผ่นแรกๆเลยสมัยหนึ่งตุลาคมหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ ใช่ไหมหมื่นบวกกันสองครั้งหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ นี่คำนวณได้เลขศูนย์สี่ห้า ห้าเข้าตำแหน่งสิบบนสองห้าแปดงวดแรก วันที่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนเฟ้นหาหนึ่ง กรกฎาคมนะมิถุนากรกฎาหนึ่ง สิบหกมิถุนา เพนหาหนึ่งกรกฎาก็สองห้าแปดห้าเข้าสิบบนนะ ต่อมาแปดเข้าสิบบนเหมือนกันสองแปดหก ในวันที่สิบหกกรกฎาคม เก้าก็เข้าสามเก้าหนึ่งสิบบน หนึ่งเข้าสิบบนแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าเข้าสิบบนเก้าเก้าเจ็ด แปดเข้าสิบบนศูนย์แปด สามนะ เก้าเข้าสิบบนนี่ตอนเริ่มเป็นสูตรเราเก่าแล้วใหม่แล้วหนึ่งตุลาคมเนี่ยเก้าเข้าสิบบนนะครับ แปดเก้าสาม นะมีแต่แปดกับเก้าทั้งนั้นเลยนะสิบบนเนี่ยแปดเก้าสามมีเก้าเข้าสิบบนหลังจากนั้นก็ขึ้นมามันทำเนียบสูตรเก่าเล่าใหม่เลย นะจากหนึ่งตุลาก็เป็นสิบหกตุลา ทีนี้เราติดดาวไปแล้วหนึ่งดาวนี่อยู่กับเรามาหนึ่งดาวมีหลักฐานอ้างอิงได้บน YouTube นะสิบบน หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกศูนย์สี่หนึ่งคงที่ นะสามสามเป็นหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด เดินหน้าศูนย์เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้เลขห้าห้าบวกหนึ่งได้เลขหก หนึ่งห้าหกออกอะไรครับศูนย์ห้าหนึ่งนี่แหละสูตรเก่าเล่าใหม่เราห้าเข้าตำแหน่งสิบบน ยังไม่พอหนึ่งดาวแล้วไปติดสองดาวทีนี้ นี่สองดาวมันตรงนี้สูตรที่ผ่านมาล่าสุด เป็นสองดาวแปดงวดสิบบน หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สอง แปดสองสิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบนะครับเดินหน้าศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกสี่ได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้าศูนย์สี่ห้าออกสี่ศูนย์สี่ศูนย์เข้าสิบบนถูกต้องนั่นละเรียบร้อยครับ ทีนี้เราจะมาดูงวดที่จะถึงแล้วล่ะที่เรารอผลเอาละจะต่อเนื่องกันแล้วอย่าลืมนะครับเครดิตสามดาวเก้างวดสถิติสิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงสิบบนหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ครับ ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเลขห้าเดินหน้าศูนย์ก็ได้เลขห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์รอผล สิบบนเรียบร้อยครับ สูตรเก่าเล่าใหม่เรา ห้า เก้าศูนย์ โอเคครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำหลักอื่นๆให้เรียบร้อย พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย